มื้อนี้มีตลาดนัด เห็ด โอ้ช่วงนี้คือมีเห็ดเหรอแม่เห็ดปัว
อันนี้เห็ดปวกเห็ดมันออก
เห็ดปัวขึ้นหน่อยเด้อ
โอ้ยเห็ดปวกมันดินมันบ่งาม ดินมันไม่สวย
ดินไม่สวย
ใช่แล้ว
ถุงจะบาทเหรอครับนี่
ถุงละสองร้อยเหลือร้อยแปดสิบ
ถุงละสองร้อยอันนี้เราเฮ็ดหยังอ่ะ
อันนี้เห็ดล้างแหล่เห็ดขาวดินจ้า
นี่กระถุงสองร้อยคือกัน
บอถุงละสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบบาท
จ้า
สามถุงร้อยได้อยู่บ่ครับนี่
มันจะบาท มัดมัดละหาสิบจ้ามัดละโล
สามถุงร้อยอยู่บ่นี่นะทำไมเนาะ
นี่มัด
ก้อยยายขายหยังก้อยบ่
เออ
โอ้ถุงจะบาทละแม่
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทอ่ามาอุดหนุนยายหน่อยเด้อ
ดินมันบ่งาม
เปิดก็นั่งเฮ็ดเฮ็ด
นี่ก็ก้อย คือกันบ่ครับ
จ้า การหาสิบจ้า
ห้าสิบบาทคือกันครับ อ่านี่กำลังมวน การเสี่ยงโชคอยู่
จ้า
<laughs> โอ้ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว ฝนมาแล้วครับ มีเบิร์ดพริกป่นก็มี อันนี้มายังก็เอิ้นมายังครับนี่
แซว
มาแซว
กินแล้วก็แซวค่ะ
กินแล้วก็แซว ผักกูด
ผักกรูดจ้า
ผักกูด งามๆเลยครับผักกูด
จ้าผักกรูดป่า
จะบาทครับนี่
กำละสิบบาทสามกำยี่สิบ
กำละสิบบาท
สามกำเก้าบาท
สาวลุ้น
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เราเบิดแล้วพัก
มื้อนี้ขายหยังล่ะ
สิได้ขายยังนั่ง
บ่ได้ขายหยัง
นั่งอยู่
นั่งซื่อๆโอ้ คือบ่ไปเก็บผักมาขายล่ะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องตลาดนัดชุมชนครับ ตลาดนัดชุมชนบ้านหนองแสงเจริญพัฒนาครับ ช่วงนี้อาหารของกินหลากหลายครับ อันนี้มาหยังก่อนดิลืมซื้อไปละ มาค่ายเข่ามาค่ายเข่า มาค่ายเข่ามันนกก็มีครับ เบิ่งคนเดือดเต้นอยู่ ของแม่ลงเพจได้อยู่เนาะ ลงได้อยู่เนาะ
จ้า
เฮ็ด ผู้สาวขายเฮ็ด
กอ
คือเก่าเฮ็ดคือเก่า หันหน้ามาทางนี้แน่ถ่ายรูปก่อน โอเค น้องขายเฮ็ดหยังล่ะมื้อนี้
เฮ็ดกอ
ก็ครับ
เฮ็ดกอเฮ็ดดินเฮ็ดแดง
ถุงแค่บาทนี่
ถุงละร้อยค่ะ อันนี้สามถุงร้อย
ถุงละร้อย อันนี้ก็งามๆครับ ลอยขึ้นบ่ครับ
แปดสิบจ้า
แปดสิบบาท ใช่เก่าก็มี ฮะ
มันเหมือเห็น
ใช่คอยนี่ตีละพ่อใหญ่
เบิ่งคน
เออนี่บักขามป้อมนี่เออ
ขามป้อมอ่ะ
เออบักขามป้อมนี่ยาอันนี้พุทธเจ้านี่เออ
เออ
ยาโบราณนี่กินน้ำแซ่บเออ
กินน้ำแซ่บ
เออ
แก่ยังล่ะครับ
บ่บ่แก่ยังแก่ยัง เจ้าต้องไปถามพระน่ะมันกินได้ตลอดของม่วนนี่เออ
ครับ เย็นก็มี
หลวงพระเราบ่สันเขากลางคืนน่ะนะเรากินสมกินหยังได้นี่ม่วนนี่เออเรากินบักขามป้อมได้ เออ
คนเริ่มลงนะจะสองตัวแล้วครับ มาเรื่อยๆ ผู้ใดอยากกินเฮ็ดกินอาหารปลากับมาเด้อครับตลาดนัดชุมชนบ้านเจริญครับ
จะได้แล้วก็สิเขาไปเบิ่งนั่นของเจ้านั่น
จะเข้าไปเบิ้งบ่ครับ
เออ
ไปเบิ้งได้ทุกมือแหละเลย
เพจเพจซื้อเพจแล้วสิเบิ้งของเจ้า
เพชรนั่นไหม เออก็แน่นอนตัวแนะนำกันตัว
เพจบุญทลิกบัวขาวบุญทลิกบัวขาว
จะมาตายทับไป
บัวขาว
โอ้บัวขาว บ่เป็นบ่เป็นบัวขาวชกมวยตัว
เออ <laughs>
ซื้อเพจแล้วบุญทลิกบัวขาวกดไลค์แล้วเนี่ย
เออนั่นละเจ้าก็โฆษณาเนี่ยนั่นตัวว่า
ครับ
เนี่ยนั่นตัว
ส่วนมากหูจักเบิดเลยแถวนี้หูจักเบิดเลย
เออจากอยู่ไปมาใหม่เนาะ
โอ้มาใหม่บ่ครับมาจากบ้านไหนครับ
เออคอยกับคนบุตรคอยกับคนบุตริกอยู่แต่กับว่า
บ้านไหนครับ
อยู่หอยค่านี่ละ
โอ้ยคาโอ้ยคาเมื่อนั้นก็ไปรีวิวแล้วได
บ่
บุญทลิกบัวขาวเข้าไปเลยในเพจนั่น
โอ้
เห็นเลยครับ
เออ